เวลาพี่เล่นพี่ใส่สุดทั้งคู่เลยผมมองว่ามันเป็นการส่งพลังที่ดีมากให้กับ FC อ่ะ
ครับ
แต่ว่าพี่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ
จริงๆถ้าหมายถึงว่าเล่นเต็มที่เล่นใช้แรงและใช้พื้นที่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทำแบบนั้นมาตั้งแต่ตอนที่แบบวงยังไม่มีอะไรกันเลยเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าวงเราเวลาไปเล่น คนดูไม่ค่อยตอบสนองเท่าไหร่กับเพลงนะครับแต่ว่าโชว์บนเวทีมันต้องสนุกมากๆนะแล้วก็รีดพลังกันมันก็เลยเสน่ห์กันนะหมายถึงว่าถ้าคนหนึ่งอย่างบอยมันส่งพลังมาปิติส่งพลังมาเราก็แบบ
ก็นิ่งไม่ได้แล้วเราก็นิ่งไม่ได้แล้วเราก็ต้องไปด้วยแล้ว
เราก็จะ สะท้อนกันไปพอสะท้อนกลับไปเขาก็เบ้ากลับมาปูปังปูปังอย่างพี่โตก็สาดไม่ใช่ขี้นะเสียง
มันเรื่องขี้กัน
คือผมรู้สึกว่าไม่มี character นิ่งเลยในวงอ่ะในวงเนี้ยวง
ใช่ทุกคนก็
LOMOSONIC ไม่มีใครนิ่งแบบจะนิ่งทั้งโชว์เท่ๆไม่มี
อ๋อไม่มีตัวนิ่งเลยดีดกันหมดเลย
ดีกัน
พี่ปิติจะแรงเยอะจะโดดสูงแล้วโหดโยกอย่างโหดเลยครับตัวนี้ของส่วนของผมจะเป็นแบบว่าเลื้อยๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่จำได้ผมจำได้
จะเล่นไม่เหมือนกันแต่ถึงเวลาต้องวิ่งก็จะวิ่งสวนกันวิ่งพุ่งไปนัดมีนัดคิวกันบ้างครับ
ไอการทำอะไรพวกนี้แหละมันทำให้ยิ่งปฏิสัมพันธ์กับแฟนเพลงนะ
ใช่
นะ เราส่งไปเขาก็ส่งกลับแล้วเจอ
พี่บอย
เฮดแบบนี้อีกที่เป็นแบบว่านักร้องนำแบบโอ้โหตาย
ใช่
ไม่แต่จริงๆจริงๆก็ต้องให้เครดิตวงรุ่นพี่ๆนะครับเพราะว่าดูแล้ว
ใช่เพราะผมก็จะพูดอยู่เลย ใช่
สุดยอด
ขอบคุณครับ
ใช่
LOMOSONIC Human Power Concert 20 กันยายนธันเดอร์โดมเมืองทองธานี